จากตารางสายประธานนี้ ถ้าเลือกหม้อแปลงขนาด หนึ่งพัน เค วี เอ จงหากระแสรวมของสายไฟ และค่า ไอ ซี ที่ปลายสายของเมนประธานทั้งสองแบบ ปกติแล้วเมื่อเราทราบค่ากระแสของหม้อแปลง เราก็จะเอาไปหาขนาดสายไฟได้เลยใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่า สายไฟที่เราเลือกนั้นสามารถทนกระแสรวมได้กี่แอมป์ และขนาดของสายไฟกับความยาวของสายไฟนั้น มีผลต่อค่ากระแส short circuit ด้วยนะคะ ในข้อนี้จึงให้เราคำนวณหาค่า ไอ ซี ดูว่าการใช้สายทั้งสองขนาดนั้น จะได้ค่า ไอ ซี ต่างกันหรือไม่ จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ไปที่โปรแกรม เดี๋ยวตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นแบบ Full Neutral แล้วกันนะคะ เพราะไม่มีผลต่อการคำนวณ จะได้มีพื้นที่สำหรับเขียนคำตอบได้ คลิกเลือกกลุ่มติดตั้ง เลือกกลุ่มที่ เจ็ด คลิกประเภท tray เลือก Cable Ladder คลิกที่สายป้อน เลือกสายประธาน คลิกเปลี่ยนหน่วย เลือก เค วี เอ คลิกที่โหลด เลือกหม้อแปลงเป็น หนึ่งพัน เค วี เอ คลิกที่สวิตช์เพื่อเลือกคำนวณด้วยกระแสหม้อแปลง คลิกเลือกสาย ในตารางนี้เป็นสาย เอ็น วาย วาย นะคะ ก็เลือก เอ็น วาย วาย แกนเดียว ต่อไป ไปกรอกค่าวงจร คลิกที่ Raceway กรอกจำนวน tray ลงไปเป็น หนึ่ง tray กรอกจำนวนวงจรลงไป ชุดแรกที่เราจะคำนวณนี้เป็นสาย สาม ควบ ก็ให้เรากรอกเป็น สาม วงจรต่อ tray ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมา สามร้อย square มิล สาม ควบสาย มีกระแสรวมตรงนี้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แอมป์ ตรงนี้จะเป็นกระแสโหลดจริง ส่วนตรงนี้จะเป็นค่าทนกระแสของสายไฟค่ะ จะเห็นว่าสามารถรับกระแสได้มากกว่ากระแสโหลดเล็กน้อย เรามาดูชุดต่อไปบ้าง คราวนี้ไปแบบสี่ควบสาย ก็ให้เราไปเปลี่ยนจำนวนควบใหม่ค่ะ โดยคลิกที่ Raceway กรอกค่าลงไปค่ะ หนึ่ง tray แล้วก็ สี่ ควบสาย เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายเป็น สองร้อยสี่สิบ square สี่ ควบสาย ทนกระแสได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด แอมป์ ในชุด สี่ ควบสายนี่ถือว่ารับกระแสได้มากพอสมควรค่ะ ถึงขนาดใช้เมนเบรกเกอร์เป็น หนึ่งพันหกร้อย ได้เลยทีเดียว เพื่อนๆพอจะเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูกระแสลัดวงจรที่ปลายสายกันบ้าง ว่าจะเป็นยังไง คลิกที่ Home เลือก Short Circuit ในข้อนี้เราจะเลือกค่า Low Voltage Factor C เป็นค่า Standard นะคะ จากตารางเขาอ้างอิงที่ สองร้อยสามสิบทับสี่ร้อย โวลต์ เราก็จะใช้ค่าตามนี้ค่ะ ที่แหล่งจ่าย เราไม่ทราบค่าแน่นอน ก็ให้เลือกเป็น ห้าร้อย เมกะโวลต์แอมป์ ต่อไปเลือกขนาดหม้อแปลง คลิกที่หน่วยหม้อแปลง เลือกหม้อแปลงเป็น หนึ่งพัน เค วี เอ ตรงนี้จะเป็นค่ากระแสลัดวงจรที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นตรงขั้วหม้อแปลงนะคะ เผื่อกระแสแล้วคำนวณได้ สามสิบเอ็ด เค เอ ก็เลือก ไอ ซี เป็น สามสิบห้า เค เอ ค่ะ อันนี้เป็นค่าที่ต้นทางนะคะ ต่อไป ไปหาที่ปลายสายบ้างว่าจะมีค่าเท่าไหร่ สมมุติให้ความยาวสายเป็น ยี่สิบ เมตรแล้วกัน คลิกเลือกสาย เลือก สามร้อย สแควร์ กรอกจำนวนควบสายลงไปเป็น สาม ควบสาย กรอกระยะทางลงไปเป็น ยี่สิบ เมตร เสร็จแล้วคลิกโอเค คำนวณได้ ยี่สิบเก้า เค เอ เลือกค่า ไอ ซี เป็น สามสิบ เค เอ ค่ะ ต่อไปที่สาย สี่ ควบ เลือกขนาดสาย เป็น สองร้อยสี่สิบ สแควร์ กรอกจำนวนควบลงไป เป็น สี่ ควบสาย ระยะทางเท่าเดิม เสร็จแล้วก็คลิกโอเคได้เลย ได้ประมาณ ยี่สิบเก้า เค เอ เช่นกัน ก็เลือก ไอ ซี เป็น สามสิบ เค เหมือนกันค่ะ สรุปแล้วก็ได้ค่าดังนี้ค่ะ จบข่าว